สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนชาแนลอยู่แล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะที่ช่วยมาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมา แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาคอยฟังป้าเดือนเมาส์มอยอยู่ทุกคลิปไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะแล้วก็มาฟังป้าเดือนเมาส์มอยอยู่สู่คลิปไป ขอบคุณพี่น้องป้องปายหลายๆ แล้วก็ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ป้าเดือนอยากจะพูดอีกสักหน่อยนะคะ อีกสักเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องใกล้ตัวป้าเดือนมากๆเลย เรื่องนี้นะคะไม่ใช่ใครอื่นเลย คนในครอบครัวของป้าเดือนนี่แหละนะคะ เพราะว่าสมัยเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนั้นนะเธอก็ได้มาอยู่ที่ประเทศนี้ก่อนป้าเดือนเนาะแล้วก็มาแต่งงานอยู่ที่นี่ เธอมากับแฟนแล้วก็แฟนพามาแต่งงานกันที่นี่ ถ้าเขาสองคนอยู่ด้วยกันนะเขาก็คงจะไม่มีอะไรหรอกนะคะ แล้วทีเนี้ยพอมาถึงก็ไม่มีการต้อนรับจากญาติสามี เพราะว่าสามีนั้นน่ะเป็นคนที่แบบว่าหนึ่งตอนนั้นน่ะเขายังไม่มีงานทำแล้วสองเขาเป็นคนไม่มีเงินเลย เขาอาศัยพ่อแม่อยู่ แล้วเขาก็ยังอยู่บ้านพ่อแม่อยู่เหมือนเดิม แต่ทีนี้เขาเอาแฟนมา มันก็เหมือนกับว่าจะมาสร้างภาระให้กับครอบครัวเขา พ่อแม่สามีก็เลยไม่ปลื้มเธอเนาะ เธอก็พยายามอดทนนั้นตลอดมา ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าเขาพาเรามา เขาต้องมีเงินสิเขาถึงพาเรามาได้ ใครจะไปรู้ว่าเรามาแล้วเนี่ย ฝรั่งไม่มีเงิน ใครเชื่อไหมคะ ว่าเรามาแล้วเนี่ยฝรั่งไม่มีเงินที่จะมาดูแลเรา ต้องเอาเราเนี่ยมาเป็นภาระของพ่อแม่อีกนะคะ ใครจะไปรู้ตรงนั้นล่ะ ใช่ไหมล่ะคะ ในเมื่อเขาพาละเธอมาได้ที่จะมาอยู่ที่นี่ เธอก็คิดว่าเขาต้องมีเงิน เธอก็เลยต้องมากับเขาใช่ไหมพอมาถึงแล้วกลับมากลับตาลปัตรกันเลยว่าเธอไม่มีอะไรเลย ต้องมาอาศัยบ้านพ่อแม่อยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพ่อแม่ก็ไม่ได้ปลื้มเท่าไหร่เลยกับคนต่างชาติ ทีนี้จะทำยังไงได้ เธอก็อดกั้นสิ่งนั้นมาตลอด หลังจากที่แต่งงานแล้วเนาะสามีก็ออกหางานทำนะคะทำไปด้วยเรียนไปด้วย ทีนี้เขาก็พอมีครอบครัวแล้วผู้ชายก็เรียนนะคะ เรียนไปด้วยจนกระทั่งได้ว่ามีงานทำที่ดีนะคะ ได้เป็นผู้จัดการของบริษัทบริษัทใหญ่โตเลยนะคะ แล้วฝ่ายผู้หญิงนั่นก็เมื่อแต่งงานแล้วอยู่ได้ไม่นานเธอก็ตั้งท้องนะคะ เพราะว่ามาอยู่ที่นี่เธอยังไม่รู้ว่าจะเอายาคุมที่ไหน เพราะว่ามาที่นี่เนี่ย เราต้องไปซื้อยาคุมอย่างที่บ้านเราเมืองไทยไหมไม่ใช่นะคะเราต้องไปหาหมอหมอจะเป็นผู้ออกยาคุมให้กับเรามาได้ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยนะคะเมืองไทยก็คือว่าเราไปแค่ร้านขายยาเราก็ได้ยาคุมมากินแล้วนะคะแต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะที่นี่คุณต้องไปหาหมอเท่านั้นหมอเท่านั้นที่จะ บอกว่าคุณจะต้องกินยาคุมคุณจะต้องใช้ยาคุมอะไรอย่างนี้นะคะหมอเท่านั้นนะคะทีนี้เธอก็ไม่ได้ไปหาหมออยู่กันมาหลายเดือนเธอก็เกิดตั้งท้องขึ้นมาพอตั้งท้องขึ้นมาเธอก็ ไม่ได้ไปทำงานเธอก็ต้องอยู่บ้านสามีก็ไหนจะไป เรียนในช่วงนั้นแล้วก็ไปทำงานด้วยก็เป็นการหนักสำหรับเธออยู่เนาะเพราะว่า ในบ้านเธอก็ไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายอะไรแต่เธอยังต้องมาท้องอีกและแม่สามีก็ไม่รับอีกนะคะเธอก็หนักใจอยู่ทีนี้พอเธอคลอดลูกมา ได้ไม่นาน พ่อแม่สามีก็เห่อมากเลยนะคะเห่อหลานคนแรกมากๆเลยเพราะตระกูลนี้เขาไม่มีหลานนะคะตระกูลนี้เขาไม่มีหลานเขามีลูกสองคนแต่ไม่มีหลานเลยพอได้ลูกได้หลานคนแรกมาอุ้ยเขาเห่อกันมากๆเลยแต่ลูกเท่าหลานเท่านั้นนะคะแต่ลูกสะใภ้ไม่ค่ะไม่ใช่ <laughs> ลูกสะใภ้ไม่ใช่นะคะพอ คลอดลูกมาได้ไม่นานเนาะ ได้ไม่ถึงขวบแม่สามีก็มาบอกว่าเธอไปทำงานได้แล้วนะเธอจะมานั่งอยู่บ้านไม่ได้แล้วเพราะว่า ทุกคนต้องทำงานกันที่นี่ไม่ใช่มานั่งกินนอนกินแล้วเธอก็บอกว่าอ้าวแล้วลูกฉันล่ะใครจะดูแลลูกให้ฉันถ้าเกิดฉันไปทำงาน แม่สามีก็บอกว่าฉันจะดูแลลูกให้เธอเองเขาก็เป็นหลานของฉันเธอไปทำงานเถอะเธอจะได้มีเงินมีทองและมาเลี้ยงดู ครอบครัวของเธอสามีเธอก็ไม่มีเงินแล้วเธอก็ยังต้องมานั่งกินนอนกินอยู่อีกมันไม่ได้แล้วเธอไปทำงานเถอะฉันจะดูลูกให้เธอเองแต่เธอต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกของเธอให้กับฉันนะ ถึงว่าฉันจะเป็นย่าก็จริงอยู่ ฉันจะต้อง ได้เงินเดือนจากเธอค่าเลี้ยงดูลูกของเธอ เห็นไหมล่ะคะ อ่ะเธอไม่ว่าอะไรเนาะเธอก็ยินยอมตามนั้นเธอก็โอเคจะได้ไปทำงานสักทีจะได้มีเงินมีทองในเมื่ออย่างน้อยๆอ่ะเขาไม่ชอบเรานั่นก็คือหลานของเขาเขาก็อาจจะเอ็นดูหลานของเขาอยู่แล้วเขาก็คงจะเลี้ยงดูลูกของเธอได้ดีเธอก็คิดอย่างนั้นเนาะเธอก็ทำเรื่องนี้มาตลอดเลยนะหลายปีผ่านไปเธอก็ต้องส่งเงินให้แม่ย่าทุกเดือนตามที่เขาเรียกร้องแต่ก็เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอก็คิดว่ามันเป็นการดีที่ว่าเธอจะได้ไปทำงานแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะลูกก็อยู่ในความดูแลของย่าก็ไม่ว่ากันเนาะนะคะเธอก็ไปทำงานหลังจากที่ไปทำงานก็ฐานะครอบครัวก็ดีขึ้นสามีเขาก็ไปร่ำเรียนมาจบมาก็ได้งานทำดีเป็นผู้จัดการของบริษัทใหญ่โตเลยเขาได้เงินเดือนเยอะได้เงินเดือนสูงมากฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ดีขึ้นเนาะและเพราะว่าทั้งสองคนได้ทำงาน ได้เงินมาดูแลจุนเจือครอบครัวกันเนาะนะคะทีนี้ อยู่มาไม่นาน แต่ภรรยาน่ะเขาก็ยังทำงานของเขาเหมือนเดิมได้เงินเดือนแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมลูกโตแล้วเขาก็ส่งเสียลูกเรียนจนจบนะลูกเขาเรียนจนจบเลยล่ะนะคะทีนี้อยู่มาไม่นานสามีก็มาตกงานนะคะสามีมาตกงานเพราะว่าสามีไม่เก่งในการภาษาอังกฤษนะคะการที่เราทำงานต่างประเทศเนี่ยบริษัทใหญ่โตเราจะต้องเก่งภาษาอังกฤษเนาะแต่ถ้าเราไม่มี ภาษาเนี่ยเป็นภัยเป็นเกราะคุ้มกันตัวเราเองมันก็ไปไม่รอดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะทีนี้ บริษัทเขาก็ เชิญให้ออกนะคะเชิญให้ออกทั้งที่เขาเป็นผู้จัดการใหญ่เงินเดือนสูง พออยู่มาได้ไม่นาน เขาก็ต้อง ตกงานพอตกงานเขาก็ได้เงินจากบริษัทมาก้อนหนึ่ง พอได้เงินบริษัทมาก้อนหนึ่งเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะเขาไม่เก็บไว้กินไว้อยู่เลยเขาเอาไปเล่นเอาไปเที่ยวเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้เงินทุกบาทที่มีมาผู้ชายมารายหายสิ้นไปหมดเลยนะคะเมียก็ไม่รู้ว่าทำไมสามีถึงได้ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านแล้วเงินก็ไม่ค่อยมีไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนหมดแล้วทีนี้เธอก็ ไม่คอยดูแลในเรื่องนั้นก็คิดแต่ว่าสามีคงจะเครียดเรื่องการตกงานแล้วก็ไม่มีงานทำอะไรประมาณนั้นเนาะพออยู่ได้ไม่นานเธอก็บอกกับสามีว่าไปหางานทำสิเธอจะได้ไม่เครียด สามีก็บอกว่าฉันไปสมัครเป็นคนขับแท็กซี่ไว้แล้วล่ะเพราะว่างานอื่นๆอายุฉันมากป่านนี้แล้วฉันไปสมัครงานที่อื่นเขาก็ไม่รับเพราะว่าฉันอายุมากแล้วเขากลัวว่าจะได้จ่ายเงิน อะไรให้ฉันบ้างก็ไม่รู้เขาก็พูดอย่างนี้เนาะนี่เขาก็ไปสมัครงานเป็นคนขับแท็กซี่หลังจากที่เขาสมัครงานได้เขาก็ไปทำงานนั้นอยู่นานนะกลับมาเขาก็มาบอกกับเมียว่ารายได้ดีอยู่นะ ขับแท็กซี่เนี่ยได้ทิปเยอะเงินเดือนอาจจะไม่เท่ากับตอนที่ทำงานบริษัทก็จริงอยู่แต่เขาก็พอมีรายได้เข้าบ้านบ้างนอกจากเงินตกงานแล้วเพราะว่าเงินตกงานเนี่ยเขาจะให้ไม่นานเนาะเขาจะให้แค่ปีกว่าหรือไม่ก็2 ปีเท่านั้นแล้วจากนั้นมาเรามีบ้านมีที่อยู่เองเขาจะไม่ให้นานนะคะเงินตกงานเขาก็ได้เงินนั้นมาจุนเจือครอบครัว แล้วหลังจากที่ไปขับแท็กซี่อยู่ได้ไม่นาน เมียก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมสามีไม่กลับบ้านตรงเวลาแล้วทำไม ดึกดื่นป่านนี้แล้วควรที่จะเอารถกลับเข้าบ้านได้แล้วก็ยังไม่กลับบางทีก็บอกกับเมียว่าฉันต้องไปขับกะดึกนะฉันต้องไปกะโน้นกะนี้นะบางทีเขาเหมาฉันไปที่อีกจังหวัดนึงนะคืนนี้ฉันอาจจะไม่ได้กลับบ้านเขาก็บอกกับเมียมาตลอดเนาะว่าบ่ายเบี่ยงเรื่องที่จะกลับบ้านบ่ายเบี่ยงเรื่องที่ว่าจะเอาเงินมาแล้วเงินก็หายไป เงินนั้นยังหายไปเงินที่หายไปที่ไม่ให้เมียนั้นก็ยังไม่พอนะคะยังมาขอกับเมียอีกว่าเงินไม่พอนะฉันต้องไปจ่ายค่าประกันอันนั้นฉันต้องจ่ายค่าประกันอันนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนั้นเนาะทีเนี้ยเมียก็บอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่าน้ำค่าไฟฉันเป็นคนจ่ายอยู่เธอจะมาอ้างได้ยังไงว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้ว แฟนก็จนด้วยปัญญาแต่ก็ไม่พูดอะไรนะคะแต่ทีนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกกับเธอว่าฉันเห็นสามีเธอไปเช่าบ้านอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอะ เธอไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอบอกฮะ ก็แฟนฉันบอกว่าไปทำงาน เข้าไปต่างจังหวัด บอกเธอแฟนเธอไปต่างจังหวัดเหรอเธอไปดูหน่อยซิอยู่บ้านเช่าหลังนั้นนั่นน่ะฉันเห็นน่ะตกค่ำมาก็เอารถไปจอดที่นั่นตกค่ำมาก็เอารถแท็กซี่ไปจอดที่นั่นทุกวันเลยหลายวันมาแล้วฉันไปถามเขาดูเขาบอกว่าเขามาเช่าบ้านอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวรัสเซียนะคะเป็นผู้หญิงชาวรัสเซียเธอไปดูซิว่าจริงไหมอ่ะว่างี้แล้วทีนี้เมียได้เรื่องแบบนั้นก็มาถามสามีว่าเอ๊ะทำไมถึงเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาก็เอาสามีมาถามเนาะสามีก็บอกว่าไม่จริงนะฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยใครเอามาเล่าให้เธอฟังว่าฉันไปส่งเสียไอ้ผู้หญิงไม่มีหรอกฉันไม่ได้มีเงินอะไรมากมายขนาดนั้นเธอก็รู้ว่าฉันไม่มีเงินเธอจะเอาเงินที่ไหนไปส่งเสียผู้หญิงเธอไปฟังแต่คนอื่นเข้ามาทำไมเธอไม่ฟังผัวเธอเขาก็ว่าให้เมียเนาะเมียก็เลยมาค้นดูเอกสารหลายๆอย่างไปเจอเอกสารที่สามี ไปเซ็น รับรองการเช่าบ้านให้กับผู้หญิงคนนั้นอยู่นะคะเมียก็เลยเอาไปให้ผัวดูว่านี่เธอบอกว่าไม่จริงแล้วนี่มันอะไรนะคะ สามีก็บอกว่าใครเป็นคนทำอย่างนั้นกับฉันไม่จริงฉันไม่ได้ทำนะเมียก็บอกถ้าไม่จริงเธอไปกับฉันที่บ้านหลังนั้นเลย บ้านหลังนี้ไปกับฉันหลังนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่จริงฉันจะขอโทษเธอแต่ถ้ามันจริงเราจะหย่ากันทันทีนะคะทีนี้สามีก็ไม่ยอมเธอก็เอาสามีไปที่บ้านหลังนั้นจนได้เลยนะคะไปหาบ้าน หลังนั้นจนเจอเมื่อเจอเสร็จแล้วอ่ะเธอทำยังไงรู้ไหมเธอไปเคาะประตูเรียกเขาเขาออกมาแต่เพราะอะไรรู้ไหมคะเขาออกมา สามีเธอเป็นคนเช่าบ้านให้ผู้หญิงคนนั้นอยู่แต่พอสามีเธอออกจากบ้านมาผู้ชายคนอื่นเข้าไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น ทั้งสามีเธอก็ตกตะลึงว่าเอ๊ะบ้านฉันเช่าทำไมผู้ชายอื่นมานอน แล้วเมียก็บอกว่าเป็นยังไงเธอเช่าบ้านให้ผู้หญิงอื่นอยู่เขาเอาใครมานอนล่ะใช่เธอไหมอ่ะผู้ชายคนนั้นผัวก็ตกตะลึงเลยนะคะในที่สุดเรื่องก็ความก็แตกเมียก็บอกว่าขอหย่านะคะฉันอยู่กับเธอไม่ได้เพราะว่าถ้าเธอโกหกฉันขนาดนี้ฉันจะอยู่ไปทำไมและจากนี้ไปเธอก็ไปเดินเรื่องกับผู้หญิงคนนั้นเอาก็แล้วกันเราจบกัน <laughs> ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะแล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า